ฉันมีชื่อว่า Amai โอดายากะ เป็นเจ้าของร้านเบเกอรี่อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนแห่งหนึ่ง วันนั้นเป็นวันที่พิเศษมากๆ วันที่อากาศท้องฟ้าแจ่มใส ฉันกำลังทำขนมเพื่อนำมาแจกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาหน้าร้าน แต่กลับเห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังนั่งเศร้าอยู่แค่คนเดียว ด้วยความสงสาร ฉันเลยเดินเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ทุกคนเชื่อไหมคะว่าตอนที่เขาหันหน้ามามองฉัน ตาสบตากัน มันทำให้ฉันรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้น่ารัก และเราเข้ากันได้อย่างประหลาด ไม่ว่าจะเป็นหน้าตา ทรงผม รอยยิ้ม ทำให้ฉันได้เจอกับคำว่ารักแท้เป็นครั้งแรก ทั้งๆที่ฉันเองก็ไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อน ตัวฉันจึงตัดสินใจว่าฉันจะเข้าโรงเรียนเดียวกับเขา เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ชิดเขา ได้ทำขนมที่เขาชอบให้กิน ได้ทำอาหารให้เขาในทุกๆวัน และเขาจะต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจง และในครั้งนี้นะคะ เรามาอยู่ด้วยกันในเกมที่มีชื่อว่ายันเดเระอุ๊ย ไม่ใช่ เกมนี้คือ Amai Odayaka simulator นั่นเองค่ะ วู้ฮู้ เรารู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าน้องอาไมเนี่ยเป็นศัตรูคนที่2ของอายาโนะหรือว่าน้องยันจังของเรานั่นเอง คนแรกเนี่ยจะเป็นโอซานะ แต่คนที่2ที่พระเอกของเราเนี่ยหรือว่ารุ่นพี่เนี่ยไปเจอก็คือ Amai โอดายากะนั่นเองนะคะ ครั้งนี้เราจะมาดูในมุมของอาไมกันบ้างว่าเธอเนี่ยจะน่ารักสวยหวานขนาดไหนแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็เธอเนี่ยจะมีมุมมองยังไงกับอายาโนะจังของเรา ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะ let's go อุ้ย อุ้ย มาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ตายแล้วรุ่นพี่โปมาก โอ้โห มีขนจักรแลด้วย แต่ว่าเจนไม่อยากเปลี่ยนอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ จริงๆก็คิดอยู่ว่าแบบอยากจะเปลี่ยนสีผิวดีไหม หรือว่าจะเปลี่ยนทรงผม หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นสีผมเป็นสีนี้ดี แต่ว่าคิดไปคิดมาอยากได้แบบปกติธรรมดาทั่วไปอะค่ะ ที่แบบว่าอยู่กับ ยันจังของเรานะคะ ก็เลยจะใช้ทรงนี้เนี่ยแหละ เอ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อว่า Amai โอดายากะนะคะ ตอนนี้เนี่ยฉันมาเรียนที่นี่เพราะว่าฉันแอบชอบคนอยู่คนหนึ่ง เขาเป็นรุ่นพี่ของฉันเอง ฉันเจอเขาที่หน้าร้านเบเกอรี่ของครอบครัวตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ตอนนั้นเขากำลังเศร้าเลยนะ แล้วตอนนั้นเนี่ยรุ่นพี่ก็ได้บอกว่าเขาเศร้าเพราะว่าเพื่อนสมัยเด็กของเขาได้หายตัวไป มีชื่อว่าอะไรนะคะ น่าจะโอซานะละมั้ง แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยฉันจะมาปลอบใจรุ่นพี่ด้วยการทำคุกกี้ให้กินทำอาหารอร่อยๆให้รุ่นพี่กิน แล้วก็จะทำทุกอย่างให้รุ่นพี่มีความสุข ฉันคิดว่าน่าจะทำเป็น คุกกี้อันใหญ่ๆเลยละมั้ง เพราะรุ่นพี่ชอบกินคุกกี้นะคะ แล้วก็อยากจะบอกให้รุ่นพี่รู้มากๆเลยว่า ฉันอยากจะทำอาหารให้รุ่นพี่กินทุกๆวันเลยล่ะค่ะ แหมไม่ค่อยเลยนะผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็คือไม่ธรรมดามากๆเลยนะคะทุกคนโอ้โฮแต่อุปกรณ์แล้วก็ของทุกๆอย่างของที่นี่เนี่ยได้เปลี่ยนให้เป็นธีมของ Amai ทั้งหมดแล้ว ตอนแรกห้องครัวที่โรงเรียนนี้เป็นสีชมพู แต่ว่า Amai เองนี่แหละค่ะที่ทำให้ทุกๆอย่างเปลี่ยนไปเป็นโรงเรียนสีเขียว เพราะว่าสีเขียวนี่มันจะดูสดใสมากกว่าปกติ แต่ว่าไหนลองดูซิ มีเพื่อนๆมาเรียนกันหรือยังนะ แล้วผู้หญิงที่ฉันตามหาคนนั้นเนี่ยเขาจะอยู่หรือเปล่า เอ๊ะ ทุกคน อย่าบอกนะว่าทุกคนจะเข้าชมรมทำอาหารของฉันหมดเลยอะตอนนี้ฉันได้เป็นหัวหน้าชมรมทำอาหารแล้วล่ะนะ ใช่เหรอ ฉันดีใจมากๆเลยนะที่เธอได้เป็นหัวหน้าชมรมทำอาหารน่ะ ฉันก็เลยเข้าร่วมชมรมของเธอ ใช่ๆตอนนี้เธอเป็นคนดังของโรงเรียนแล้วนะ Amai ชมรมเธอนี่มันสุดยอดจริงๆ โรงเรียนของเราเนี่ยก็เปลี่ยนไปเยอะมากเลย ใช่แล้วล่ะ ฉันออกจากชมรมการแสดงเพราะว่าอยากจะมาเข้าชมรมทำอาหารของเธอเลยนะ พวกเราดีใจกับเธอด้วยนะ ที่เธอเนี่ยได้เป็นหัวหน้าชมรมทำอาหารแทนหัวหน้าชมรมคนเก่าน่ะ ใช่ ฉันดีใจด้วยจริงๆนะ เพราะฉะนั้นฉันขอเข้าชมรมด้วยคน แหม ฉันดีใจมากๆเลยนะที่พวกเธอต้อนรับฉันดีขนาดเนี้ย ยังไงก็ยินดีต้อนรับนะทุกคน ขอให้สนุกกับการทำอาหารในชมรมของฉันนะ แหม แล้วก็คนที่ฉันอยากจะอยู่ด้วยตลอดเวลาก็คงจะเป็นผู้ชายคนนี้เนี่ยแหละค่ะ เขาดูไม่ค่อยสนใจอะไรใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขามีความอ่อนโยนมากๆเลยนะทุกคน แค่ฉันเข้าใกล้เขาเนี่ย โอ๊ย หัวใจฉันก็เต้นรัวแล้วอะ แล้วรุ่นพี่เนี่ยอ่านหนังสือตลอดเลย สงสัยจะยังไม่ว่างนะช่วงเนี้ย สวัสดี Amai โอ๊ย ฉันคุยกับเธอแล้วฉันเขินแฮะ พริบตาให้ทีหนึ่งปิ๊ง แหม พวกนายนี่ก็หยอกฉันเล่นอยู่เรื่อยเลยนะ ฉันฝากตัวด้วยนะ ฉันเพิ่งเข้ามาได้ไม่นาน เธอเนี่ยเข้ามาได้ไม่นานแต่เธอก็เป็นหัวหน้าชมรมแล้วนะเนี่ย เก่งจริงๆเลยนะ ขอบคุณนะพวกนาย <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผู้หญิงผมสีเหลืองคนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะชื่อว่าไรบารุหรือเปล่านะ ปกติไรบารุจะอยู่กับเพื่อนสนิทตลอดเวลานี่นา ฉันทักทายเขาหน่อยดีกว่า สวัสดีไรบารุ เธอมายืนทำอะไรคนเดียวอะ ฉันแค่คิดถึงเพื่อนของฉันน่ะ เพื่อนของฉันชื่อโอซานะ ปกติเราจะมายืนคุยกันตรงนี้แทบจะตลอดเวลาเลย หลังจากที่เธอหายตัวไปฉันก็ไม่มีเพื่อนเลยล่ะ ไม่เป็นไรนะไรบารุ ฉันสามารถเป็นเพื่อนเธอได้เสมอ แต่เธอมาที่นี่เนี่ย ฉันจะบอกว่าจริงๆแล้วโอซานะเนี่ยเคยแอบชอบรุ่นพี่มาก่อน แล้วก็ หายตัวไป ฉันได้ยินว่าเธอเข้ามาที่นี่แล้วเธอก็น่าจะมีคนที่ชอบอยู่ ถ้าเป็นรุ่นพี่ที่นั่งอยู่ตรงน้ำพุคนนั้น เธอระวังตัวก็ดีหน่อยนะ Amai อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องคิดมาก ฉันดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้ว ดีกว่าที่เธอจะคิดด้วยซ้ำ ไม่ต้องห่วง ฉันรู้เรื่องอะไรมาเยอะมากพอสมควรเลยล่ะไรบารุ หลายคนก็คงงงสินะว่าฉันจะรู้อะไรมาบ้าง ฉันรู้มาว่านอกจากคนที่ชื่อโอซานะแอบชอบรุ่นพี่ของฉันอยู่ ยังมีผู้หญิงอีกคนนึงนางมืดมนอายาโนะที่กำลังแอบมองรุ่นพี่ของฉันอยู่เหมือนกัน ครั้งนี้ฉันก็เลยคิดว่าฉันจะจัดการให้เด็ดขาด เพราะว่าฉันจะไม่ยอมให้ใครมาเอารุ่นพี่สุดที่รักของฉันไปได้แน่นอนเลยล่ะค่ะทุกคน อุ๊ย นั่นไง ฉันเดินชนอยู่ตรงหัวมุมเลย สวัสดีอายาโนะ มีอะไรหรอ ฉันไม่อยากคุยกับเธอ แล้วก็ช่วยอยู่ห่างๆจากรุ่นพี่ของฉันด้วยนะ แหม ฉันไม่ได้คิดอะไรหรอก ไม่ต้องคิดมากนะอายาโนะ ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นละกัน ห่วงรุ่นพี่จังเลยนะ จะแย่งมาให้ได้เลย คอยดูสิ ดูสิว่าชมรมของฉันเนี่ยมีอะไรใช้ได้บ้าง โอ๊ะ มีหม้อใหญ่ ฉันคิดว่าถ้าฉันหั่นนางอายาโนะ แล้วเอาใส่ในหม้ออันนี้ แล้วก็เอาไปต้ม น่าจะทำลายหลักฐานทุกอย่างได้หมดเลยล่ะค่ะทุกคน แต่ว่ามันจะต้องแนบเนียนมากๆเลยนะ จะใช้มีดก็น่าจะรุนแรงเกินไป ฉันคิดว่าฉันจะใช้เป็นแค่ไม้นวดแป้งเนี่ยแหละ หรือว่าจะเอากระทะแบบจี่ร้อนๆแล้วไปนาบหน้าดี โอ๊ย อย่าขนาดนั้นเลยนะ เอาแค่นี้ก็พอ ตอนนี้ทุกๆคนเนี่ยสนใจกับกิจกรรมของตัวเองอยู่ อายาโนะไม่เห็นหรอกว่าฉันกำลังจะทำอะไร ฉันขอนิดนึงแล้วกันนะอายาโนะ ขอโทษด้วยที่ฉันต้องทำแบบนี้ เรียบร้อย แล้วก็ฉันจะลากนางอายาโนะเข้ามาในชมรมของฉัน แล้วก็ใส่หม้อใบยักษ์นั้นไว้ ฮึบ จะมีใครเห็นเลือดเธอไหมเนี่ยอายาโนะ แหม สปิดเลือดไปเยอะขนาดนี้เนี่ยทำพื้นทางเดินโรงเรียนเขาสกปรกหมดเลยนะ ไม่น่าเลยนะ นอกจากเธอสกปรกแล้วเนี่ยยังทำพื้นโรงเรียนสกปรกด้วยอ่ะ ไม่เป็นไรรอบนี้ฉันจะต้มเธอเพื่อรักษาความสะอาดของโรงเรียนเอง เธอลงไปอยู่ในหม้อซะนะอายาโนะ ฉันแบกเธอไม่ค่อยไหวเลยอะ สงสัยฉันจะต้องหั่นเธอออกเป็นชิ้นๆแล้วล่ะ ขั้นตอนนี้อาจจะโหดร้ายไปสักนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าฉันต้องปิดประตูชมรมเพื่อ ทำการ ชำแหละ ร่างนางหมูอายาโนะ แล้วก็ใส่ลงในหม้อต้มนี้ซะ แล้วก็ตั้งเตากับน้ำเดือดๆ เพียงเท่านี้เนี่ยทุกอย่างก็จะไม่ใช่ความผิดของฉันแล้วล่ะค่ะ ลาก่อนนะอายาโนะ ขอโทษด้วยจริงๆที่ฉันจะต้องทำกับเธอแบบนี้ หลังจากที่ฉันจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้เนี่ยก็ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วล่ะค่ะทุกคน เพราะว่าฉันจะต้องทำลายหลักฐานทุกอย่าง แล้วก็จะต้องเดินผ่านกับพวกเด็กอันธพาลทั้งชายและหญิงพวกนี้ด้วย อุ๊ย อะไรฉันไม่ได้ทำอะไรไม่มีใครเห็นนะ บ้าหรือเปล่าฉันแค่ทำอาหารมา โอเคค่ะเรียบร้อย อะไรไม่มีอะไร ทำอาหารมาแล้วตัวเปื้อนแค่นี้ทำไมต้องตกใจกันด้วยนะ จริงๆแล้วอยู่ชมรมนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่าเวลาฉันทำอาหารอะไรมาก็ตามแต่ไม่มีใครสังเกตแล้วก็เห็นฉันเลยว่าตัวฉันเนี่ยเปื้อนไปด้วยเลือด เพราะทุกคนคิดว่าฉันแค่ทำขนมเค้กเท่านั้น โอ้โห ห้องน้ำที่นี่เนี่ยใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะ แล้วเราจะเข้าไปที่ อาจจะงงทางอยู่นิดนึงแหละ เพราะว่าฉันก็เพิ่งเข้ามาเรียนได้ไม่นานนะคะทุกคน โอเค นี่คือล็อกเกอร์ของฉัน มีชุดอื่นๆให้เปลี่ยนไหมนะ โอ้ยชุดนี้มันดูธรรมดาเกินไป ฉันว่าฉันจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เพราะว่าต้องไปอาบน้ำ โอ้โห โป๊ขนาดนี้เลยบอ ฉันต้องโป๊ขนาดนี้เลยเหรอ อาบน้ำก่อนดีกว่า แล้วค่อยเอาชุดนักเรียนเนี่ยไปทิ้ง ฮึบ ลาลาลา อาบน้ำเสร็จละ แหมธีมห้องน้ำเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นของฉันหมดเลยนะเนี่ย สวยจังเลย มีรูปฉันอีกต่างหาก สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะคะทุกคน บอกแล้วว่าฉันค่อนข้างมีอิทธิพลที่อยู่ที่นี่ ลาลาลาไปค่ะทุกคน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เหมือนฉันลืมอะไรบางอย่าง ทำไมฉันดู ว้ายตายแล้ว ฉันไม่ได้ใส่เสื้อผ้านี่นะ ดีนะไม่มีคนเห็น ป้าเอ้ย ถ้ารุ่นพี่มาเห็นเข้าเนี่ย ฉันจะทำยังไงดี ฉันขอใส่ชุดตัวโปรดของฉันเลยละกัน ชุดน้องเมด ชุดล้างของฉันเองล่ะค่ะทุกคน น่ารักใช่ไหมล่ะคะ ฉันอยากจะให้ทุกๆคนในโรงเรียนเห็นชุดนี้ของฉันจริงๆเลย ขนาดที่ฉันใส่ชุดนักเรียนเนี่ยทุกคนยังมองว่าโอ๊ยฉันน่ารักเลยอะ แล้วถ้าทุกคนเห็นชุดนี้เนี่ยเขาจะต้องชอบฉันอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะทุกคน มาแล้ว ทำลายก่อนดีกว่า ฮึบ เรียบร้อย เอ๊ะ Amai เธอมานี่หน่อยดิ อะ เรียกฉันเหรอคะ ว่ายังไงคะ คือฉันคิดว่าเธอใส่ชุดนี้แล้วโคตรน่ารักเลยว่ะ เออจริง น่ารักมากอะมีแฟนยังน้องสาว เออ บ้าเอ้ย อยู่ดีๆมาชมฉันให้ตายเหอะ ฉันจะไม่มองใครทั้งนั้นยกเว้นรุ่นพี่ของฉัน ตอนนี้ภารกิจของฉันก็เสร็จก่อนที่จะเข้าคาบเรียนด้วยซ้ำ หวังว่าจะไม่มีใครเห็นสิ่งที่ฉันกำลังตุ๋นอยู่ในหม้อนั่นนะ เพราะว่าฉันจะทำอาหารแล้วก็แจกจ่ายทั้งโรงเรียนให้หมดเลยล่ะค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ฉันมาเข้าคลาสเรียนแล้วล่ะ โรงเรียนใกล้จะเริ่มสอนแล้วนะ Amai เธอสวยมากเลยอะชุดเนี้ย อยากใส่บ้างจัง ถ้าเธออยากใส่เธอก็ต้องเข้าชมรมทำอาหารของฉันแหละนะ ฉันเข้าชมรมทำอาหารของเธอแล้วว่าฉันใส่บ้างได้ไหม ได้สิ เดี๋ยวฉันจะสั่งตัดเย็บให้แบบพิเศษเลยล่ะ โอเคค่ะทุกคน นี่ก็เป็นแค่คนคนเดียวเท่านั้นที่ฉันรู้มาว่าเขาแอบชอบรุ่นพี่ของฉัน แต่หลังจากนี้ก็ไม่รู้สินะว่าจะมีใครชอบรุ่นพี่ของฉันอีกหรือเปล่า แต่ฉันเนี่ยก็จะสัญญานะคะว่าจะเอาพวกมัน ทำอาหารให้หมดเลยล่ะค่ะทุกคน เอานักเรียนทุกคนนั่งที่ได้ครูจะเริ่มสอนแล้วนะ เอาคุณหนู Amai สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะคุณครู โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้น Amai ขอตัวไปเรียนก่อนแล้วกันนะคะ และก่อนที่จะเรียนนะคะ อยากจะบอกว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับจุ๊บแจงด้วยนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาที่จุ๊บแจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะ และถ้าใครอยากให้เล่น Amai หรือว่าตัวอื่นๆอีกเนี่ย คอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจุ๊บแจงจะมาเล่นให้ดูว่าถ้าอายาโนะจัดการกับ Amai นั้นจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะมีศัตรูคนอื่นๆอีกไหมนะที่จะโผล่เข้ามา และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย